สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่19ข้อ7ถึง11นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความดีเลิศแห่งธรรมบัญญัติของพระองค์นะครับ อธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าข้าหลายขอบคุณพระองค์ที่ข้าหลายมีพระวจนะของพระองค์และพระวจนะของพระองค์ให้สิ่งดีงามข้าหลายอยู่เสมอขอการอวยพรของพระองค์เหนือพระวจนะของพระองค์ในวันนี้อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ผมอยากจะอ่านนะครับบอกว่ากฎหมายของพระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ กฎเกณฑ์ของพระเจ้านั้นแน่นอนก็ทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาข้อบังคับของพระเจ้านั้นถูกต้องก็ทำให้ใจเปรมปรีพระบัญญัติของพระเจ้านั้นก็บริสุทธิ์ก็ทำให้ดวงตากระจ่างแจ้งความยำเกรงพระเจ้านั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจกฎหมายของพระองค์ก็สัตย์จริงและชอบธรรมทั้งสิ้นน่าปรารถนา ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองนพคุณมากนักหวานยิ่งกว่าน้ำผึ้งที่จดมาจากรวงอันหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นที่ตักเตือนผู้รับใช้ของพระองค์การที่จะรักษาข้อความเหล่านี้จะได้บำเหน็จอันยิ่งใหญ่ พระคัมภีร์ตรงนี้ทำให้เราเข้าใจถึงบทบัญญัติของพระเจ้า เมื่อเราพูดคำว่าบทบัญญัติเราเหมือนกับว่าบางครั้งเหมือนกับถูกล่ามโซ่เอาไว้นะครับแล้วก็ทำให้เราขยับเขยื้อนยากต้องอยู่ในกรอบเท่านั้นเหมือนถูกขังเอาไว้เหมือนนักบวชที่พยายามทำตัวเป็นคนดีแต่ไม่ใช่ครับพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่พระวจนะของพระองค์ชี้ทางให้กับเราเพื่อจะนำเราไปสู่ความสำเร็จนะครับดังนั้นเองคนที่ติดตามพระวจนะของพระเจ้าจึงแตกต่างจากการพยายามให้อยู่ในศาสนามันตรงที่ว่าพระเจ้าคือพระผู้ช่วยของเราด้วยนะครับเราจะเห็นพระพรจากกฎหมายของพระเจ้านั้น6ประการด้วยกันประการที่1คือพระคัมภีร์บอกว่ากฎหมายของพระเจ้าฟื้นฟูจิตวิญญาณ คำว่ารอบคอบหมายถึงแน่นอนถูกต้องดีพร้อมดังนั้นเอง พระวจนะของพระเจ้าดีพร้อมทุกอย่างและฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราฟื้นฟูในภาษาเดิมนะฮะใช้คำว่าชูบนะฮะชูบแปลว่า to turn back หมายถึงนำเรากลับมา พระวจนะของพระองค์นำกลับมานำกลับมาอะไรครับมนุษย์เคยอยู่กับพระเจ้าหลงออกไปพระเจ้านำกลับมา เราเคยมีความชื่นชมยินดี เราหมดกำลังใจพระเจ้านำกลับมานะฮะ ชูบยังแปลว่ามีพลังในการเคลื่อนย้าย พระเจ้าไม่ใช่แค่นำกลับมาเท่านั้นนะครับแต่พระองค์มีพลังมากพอจะดึงกลับมาได้ คำนี้ยังใช้คำว่าพักฟื้นด้วยนะฮะขอบคุณพระเจ้า บางครั้งเราต้องพักนะฮะและเราต้องฟื้นขึ้นมาพระเจ้ามีวิธีของพระองค์อันที่หนึ่งครับพระวจนะฟื้นฟูจิตวิญญาณอันที่สองพระวจนะทำให้เรามีปัญญา ทำให้เรามีปัญญายังไงครับในข้อต่อไปบอกว่าทำให้คนรู้น้อยมีปัญญาปัญญาหมายถึงการเข้าใจในวิถีของการดำเนินชีวิตเข้าใจว่าพระเจ้าทรงมีพระลักษณะอย่างไรเมื่อยิ่งเข้าใจพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เราก็ยิ่งมีปัญญามากขึ้นเราจะไม่สามารถรู้จักพระเจ้าหากไม่อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าเราจะไม่สามารถเข้าใจรายละเอียดของพระองค์ได้เลยเพราะปัญญาของเราจำกัดนะครับอันที่3ทำให้หัวใจของเรายินดีพระคัมภีร์บอกว่าข้อบังคับของพระเจ้าถูกต้องทำให้จิตใจเปรมปรีเปรมปรีนะฮะพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าชื่นชมยินดีแคทอลิกบอกว่าปิติยินดี TNCV บอกว่าชื่นชมยินดีมันดินดีเหมือนกันหมดแล้วครับ ก็คืออะไรครับมีความสุขนั่นเอง พระวจนะทำให้เรามีความสุขนั่นเองเรามีความทุกข์มาอ่านพระวจนะครับแต่ก็อ่านให้มันเยอะๆหน่อยนะครับให้มันถูกข้อหน่อยนะครับเอาละครับข้อที่4ครับทำให้ดวงตากระจ่างแจ้งดวงตากระจ่างแจ้งกับมีปัญญาก็คล้ายๆกันแต่ดวงตากระจ่างแจ้งจะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือการแก้ปัญหาอะไรคือการเข้าสู่ปัญหานะครับดังนั้นเองเราเองสามารถไปสู่ความสำเร็จเมื่อดวงตากระจ่างแจ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะรู้ว่าเรามีมรดกมากเพียงไรในสวรรคสถานถ้าเราไปอ่านในพระคัมภีร์เอเฟซัสในบทที่1ข้อที่18นะครับบอกว่าขอให้ตาใจท่านสว่างขึ้นเพื่อท่านจะได้รู้ว่าฤทธิ์เดชของพระเจ้ามีมากมายกับเราเพียงไรได้รู้ว่ามรดกมีมากมายขนาดไหนอันที่5ครับตักเตือนเราแน่นอนพระคัมภีร์เตือนเราเยอะแยะนะครับคำว่าเตือนมาจากภาษาเดิมว่าสหาหมายถึงแสงแวบนะฮะ เหมือนกับไฟกระพริบนะเตือนเราไม่ให้เข้าไปจุดนั้นพระคัมภีร์พระเจ้าต้องการให้เราเองนั้น อ่านพระคัมภีร์เพื่อจะเตือนเราไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับความบาปและสุดท้ายที่สำคัญมากคือให้บำเหน็จกับเรา เมื่อเราทำตามพระคำของพระเจ้า เมื่อเรารักษาคำบัญญัติของพระเจ้าในข้อ11บอกว่ามันจะนำเราไปสู่บำเหน็จอยากมีบำเหน็จต้องทำอย่างเดียวครับ ทำตามคำของพระเจ้ายึดถือปฏิบัติตามคำของพระเจ้าไม่ใช่คิดเอาเองเอาเองทำเอาเอง วันนี้มีหลายคนรับใช้พระเจ้าแบบคิดเอาเองครับคิดว่าแบบนี้คือการรับใช้พระเจ้าคิดว่าแบบนี้น่าจะเกิดผลคิดคิดไปคิดขอหนุนใจนะครับเราทำอะไรก็ตามทำตามที่พระคัมภีร์บอกแล้วเราจะเห็นพระพรมากมายที่จะเกิดขึ้นกับเราและเราจะไม่ขาดบำเหน็จจากพระเจ้าจะไม่เหนื่อยเปล่าด้วยนะครับอธิษฐานด้วยกัน พระองค์เจ้าข้าธรรมบัญญัติของพระองค์นั้นดีเลิศฟื้นฟูจิตวิญญาณทำให้เรามีปัญญาทำให้ความยินดีเกิดขึ้นทำให้ดวงใจมีความสว่าง ตักเตือนเราให้บำเหน็จแก่เราขอพระองค์เจ้าโปรดอย่าให้ข้าหลายลืมพระวจนะของพระเจ้าให้ใส่ใจต่อพระวจนะของพระเจ้าอยู่เสมออย่าให้ข้าหลายแม้แต่วันเดียวที่ไม่ได้อ่านพระคำของพระองค์อธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูเจ้าเอเมนเจ้าพรครับ